โอเคสวัสดีครับ มา test กล้องให้ดูนะ ตัวนี้เป็น Minolta Hi matic เซเว่น เอส นะครับ รหัสตามนี้นะ อืม เห็นไหมเอ่ย แปดศูนย์หกสองสี่หนึ่ง อ่า เดี๋ยวเรามาดูสภาพโดยรวมกันก่อน ในส่วนของด้านหน้านะครับ ด้านข้างฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ด้านล่าง ฝาปิดฐานอยู่นี่นะ อืม ตรงนี้มันก็จะเป็นคราบ เป็นเหมือนสีมันจะลอกๆนะครับ เป็นทองเหลืองนะ อืม ตามรูปที่พี่หนึ่งลงไว้นะครับ อ่ะ มาในส่วนของด้านหลัง ด้านบนอย่างนี้ อ่า ภายในวิธีเปิดเจ้าตัวนี้ ดึงตัวนี้ขึ้น อืม ก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ body เนาะ ตัวกล้องทำงานเต็มระบบนะครับ ใช้ถ่าน แอล อาร์ สี่สิบสี่ หนึ่งก้อน ในการใช้งานโหมด auto ก็คือ A ทั้งคู่นะครับ หรือจะปรับเป็น manual ก็ได้นะ ที่วงแหวน ส่วนแรกเลย อ่า มาดูกันส่วนแรกเลย เป็นวงแหวนปรับ speed shutter ตั้งแต่ shutter B ไปจนถึง หนึ่งต่อห้าร้อย นะครับ ถัดมาแหวนวงที่สองเป็นรูรับแสง แคบสุดที่ ยี่สิบสอง กว้างสุดที่ หนึ่งจุดแปด โอเคไหม ถัดมาฝั่งนี้เป็น self timer นะครับ ดันลงมาที่ตัว V ตัวนี้ self timer ด้านล่างตรงนี้ปรับ ไอ เอส โอ วิธีปรับกดตรงเดือยนี้ลง แล้วก็สไลด์ สูงสุดที่ แปดร้อย ต่ำสุดที่ ยี่สิบห้า แล้วก็มี off อ่ะ ก็จะประมาณนี้ สมมติเราใส่ฟิล์ม สองร้อย แล้วก็ปรับไปที่ สองร้อย ใส่ สี่ร้อย ก็ตั้งไว้ สี่ร้อย นะครับ อ่ะ ถัดมาตัวนี้เห็นไหมเอ่ย อืม เอาไว้ปลดล็อกในโหมด auto เป็น manual โอเคนะ ถ้าสมมุติเราจะปรับเป็น manual เอง ให้กดตัวนี้ค้างไว้นะครับ แล้วก็หมุน แบบนี้ หมุน speed ก่อน แล้วค่อยหมุนรูรับแสง โอเคไหม ถ้าอยู่ที่ auto ทั้งคู่ แล้วเราไม่กดตัวนี้ มันจะหมุนไม่ได้นะครับ ให้กดตัวนี้ค้างไว้ แล้วก็หมุน แบบนี้นะ เดี๋ยวพี่หนึ่งจะตั้งไว้ที่ชัตเตอร์ B นะครับ แล้วก็รูรับแสงจะกว้างสุดที่ หนึ่งจุดแปด อืม ถัดมาด้านในสุดเป็นแหวนโฟกัส โฟกัส เราดูหน่วยฝั่งนี้เอานะ หน่วยเป็นเมตรเอาก็ได้นะครับ เพราะว่าฝั่งนี้เป็นฟุตเนาะ วิธีโฟกัส Infinity ใกล้สุดที่ ศูนย์จุดเก้า ประมาณ เก้าสิบ เซน โอเคไหม ในส่วนของด้านบนก็ไม่มีอะไรมากครับ ตัวนี้เป็นตัวกรอฟิล์มเนาะ ปุ่มชัตเตอร์ การขึ้นฟิล์ม ตัวนี้เป็น hot shoe ไว้เสียบกับแฟลชนะครับ เราจะมาเช็คตัวกล้องกันก่อนเลย ในส่วนของ auto พี่เน่งจะเปิดที่ ชัตเตอร์ B แล้วก็จะเปิด F ที่ หนึ่งจุดแปด ขึ้นฟิล์มดันให้สุดแบบนี้ แล้วก็ปล่อยลงมา เวลากดถ่าย ค่อยๆกด ตัวเบสเปิดเป็นวงกลมแบบนี้นะครับ แล้วทีนี้พี่หนึ่งจะหรี่รูรับแสงลงนะ สังเกตว่ายังกดค้างไว้อยู่นะ จาก หนึ่งจุดแปด ไปถึง ยี่สิบสอง รูรับแสงทำงานปกตินะครับ ถ้าปล่อยนิ้ว ชัตเตอร์ B ก็จะปิด โอเคโอเคนะ ในส่วนของชัตเตอร์ B ทอมาจะไล่ไปที่ speed สี่ ขึ้นฟิล์ม ต่อมา แปด มันก็จะเร็วขึ้นเรื่อยๆ สังเกตไหมเนี่ย สิบห้า สามสิบ หกสิบ หนึ่งสองห้า สองห้าศูนย์ อาจจะมองไม่ทันนะ เพราะว่ามันเป็นปัญหาที่ frame rate กล้องนะครับ อืม แล้วก็ ห้าร้อย ในพวก speed เร็วๆอย่างเงี้ย กล้องบางทีมันจะจับไม่ทันเนาะ อืม อืม แต่ตัวกล้องทำงานปกตินะ อ่ะ ถัดมาในส่วนของนี้ อ่า ส่วนของตัวนี้ เห็นไหมเอ่ย ตรงช่องนี้ที่จะมีตัวเลข แล้วก็จะเขียนว่า อี วี อยู่เนี่ยนะครับ ก็คือค่าแสงนั่นเอง อี วี ซึ่งเวลาเรามองในช่องมองภาพเนี่ย ดูนะ เราก็จะเห็นในฝั่งเนี้ย ฝั่งแถบขาวๆเนี่ย มันก็จะมีตัวเลขเป็นค่า อี วี บอกนะครับ เนี่ย เห็นไหมเอ่ย มันก็จะมีตัวเลขบอกนะ สมมุติว่าเราปรับ manual แล้วเรามองในช่องมองภาพเนี่ย สมมุติว่าในช่องมองภาพเข็มมันชี้ที่เลข สิบเอ็ด เราก็ปรับ อี วี ให้ตรงกับเลข สิบเอ็ด แบบนี้ หรือจะปรับปรับ speed shutter สัก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อ่ะ แล้วเราก็มาหา สิบเอ็ด นี่ เห็นไหม มันก็จะประมาณนี้นะครับ ในโหมดของ อี วี นะ ในการใช้งาน manual เนาะ อืม แต่ถ้ามือใหม่ๆ หรือฟิล์มม้วนแรก ลอง auto ดูก่อน แล้วก็ลองจับทางภาพดูว่า กล้องตัวนี้โทนภาพออกมามุมภาพเป็นแบบไหน ลองปรับดูนะครับ อ่ะ ถัดมา พี่เน่งจะใส่ถ่านให้ดูนะ วิธีใส่ถ่าน อ่า ตัวนี้พี่เน่งลองฟอยล์ให้นะครับ เพราะว่ามันจะได้ดันได้เข้าที่มากกว่า วิธีใส่เอาด้านบวกด้านนี้ ลงไปที่ฝาแบบนี้ แล้วก็เอาเอาด้านลบตรงเนี้ยใส่เข้าไป วางลงแบบนี้นะครับ จากนั้นใช้เหรียญบาทก็ได้นะ หมุนย้อนออกมาก่อน แล้วค่อยหมุนเข้าไป โอเค เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ใส่ถ่าน วิธีจะเช็คว่า auto ทำงานหรือไม่ทำงาน เราก็ปรับไปที่ auto นะครับ แล้วก็สังเกตข้างในของเข็มเห็นไหมเอ่ย อ่า ถ้าพี่หนึ่งปิดวัดแสงเข็มก็จะตก อ่า เห็นไหม อ่า ถ้าปิดวัดแสงเข็ม เอ่อ เข็มจะขึ้นไป ถ้าเปิดวัดแสงเข็มก็จะลงมา แบบนี้ อ่า โอเคนะ ก็คือในโหมดของ auto ทำงานปกตินะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คดูกัน ขึ้นฟิล์ม อยู่ในโหมดของ auto นะ ตัววัดแสงจะอยู่ด้านหน้า สมมติพี่หนึ่งปิดวัดแสงมันจะมืด รูรับแสงมันจะต้องเปิดกว้าง อืม เห็นไหม แต่ถ้าปล่อยวัดแสง อืม รูรับแสงก็จะแคบลง โอเคนะครับ ในโหมดของ auto ทำงานปกตินะ ในส่วนของช่องมองภาพก็จะมีจุดโฟกัส ชัดเจนแน่นอน อ่า คร่าวๆนะครับ ในการทำงานของตัวกล้อง ถัดมาเป็น self timer self timer วิธีใช้งานดึงตัวนี้ลง ตัว self timer เนี่ยจะทำงานก็ต่อเมื่อเราอยู่ในโหมดของ manual นะครับ สมมุติปรับประมาณนี้ ดึง self timer ลง อืม ขึ้นฟิล์ม แล้วก็ดึง self timer ลง แล้วก็ กดถ่าย อืม ตัวกล้องทำงานนะครับ self timer ทำงานปกตินะ อ่า มีตรงไหนอีกเอ่ย ในส่วนของช่องมองก็บอกไปแล้วเนาะ อ่ะ ทีนี้เรามา ลองใส่ฟิล์มม้วนแรกกัน วิธีใส่ฟิล์ม กล้องพวกนี้ ถ้ามือใหม่ๆเลย วางกล้องลงกับพื้นแบบนี้ เห็นไหมเอ่ย อ่ะ เดี๋ยวพี่หนึ่งขอขยับนิดนึงนะ อืม แล้วก็หยิบฟิล์มมา ฟิล์มตัวนี้ ไอ เอส โอ หนึ่งร้อย นะครับ วิธีใส่ฟิล์ม ใส่เข้าไปแบบนี้ ดึงหัวฟิล์ม ใส่เข้าไปในช่องสีขาว เราจะยกกล้องขึ้นมาก็ได้นะ แบบนี้ แล้วก็ ใส่มันเข้าไปเลย อืม จากนั้น ขึ้นฟิล์ม กดถ่าย ขึ้นฟิล์ม กดถ่าย สังเกตไหมมันม้วนเข้าไปแล้ว อ่า ทีนี้เราก็มาเช็คดูว่าตัวฟิล์ม รูหนามเตยเนี่ยลงไปใน sprocket ตัวนี้หรือยัง รูหนามเตยต้องตรงกันนะ ถ้ายังไม่มั่นใจก็ขึ้นฟิล์มอีกทีนึง กดถ่าย ถ้ามันตรงกันแล้ว ตรงกันแล้วแบบนี้ อ่ะ ด้านบนด้านล่างแบบนี้นะครับ ปิดฝาได้เลย กดลงไป พอปิดฝาเรียบร้อย จากนั้นทุกครั้ง ที่ขึ้นฟิล์ม ฝั่งนี้จะหมุนตาม อืม กดถ่าย เลขนับฟิล์มก็จะเดิน อ่ะ เลขหนึ่งละ อันนี้เราถ่ายได้เลย มือใหม่ๆเลย ยังไม่ต้อง ฝึก manual ลอง auto จับทางกล้องดูก่อน อ่ะ ลุยเลย ตั้ง auto ขึ้นฟิล์มไว้ หมุนโฟกัส ให้ภาพมันซ้อนกันในจุดตรงกลาง นะครับ หมุนโฟกัส สมมติว่าหมุนได้ละ อ่ะ กด ถ่าย ขึ้นฟิล์ม แปดละ เก้า สิบ สิบเอ็ด อันนี้คือม้วนแรกนะ อยู่ในโหมดของ auto นะครับ อืม อ่ะ อยากจะลอง manual ตามค่า อี วี ที่กล้องบอก สมมติว่า อี วี บอกอยู่ที่ สิบเอ็ด เมื่อกี้ เราก็ต้องปลดล็อกตัวนี้ กดค้างไว้ แล้วก็ปรับมาที่ Shutter B ก่อน แล้วค่อยหมุน speed ไปที่ สองร้อยห้าสิบ แล้วกัน แล้วเราก็หา สิบเอ็ด อืม เจอแล้ว ก็ได้อยู่ประมาณนี้นะครับ อ่า ลืม พี่หนึ่งลืมไปว่าตอนเราใส่ฟิล์มเข้าไปก่อนที่เราจะถ่ายรูปแรกเนาะ เราปรับ ไอ เอส โอ ด้วยนะ เมื่อกี้เราใช้ฟิล์ม ไอ เอส โอ หนึ่งร้อย เราก็ต้องปรับไปที่ หนึ่งร้อย อืม สมมุติว่าบางคนถามว่าใช้ สามร้อยยี่สิบ ปรับยังไง สามร้อยยี่สิบ เราก็ดันมาตรงนี้ เนี่ย ก่อนถึง สี่ร้อย นะครับ นะ ดันกลับไปที่ หนึ่งร้อย อืม เราก็ขึ้นฟิล์ม จะ test ไปเรื่อยๆเลยนะ กลับมาที่ auto manual เรายังไม่เก่งพอ เราก็ auto ดู อืม ขึ้นฟิล์ม โฟกัส กดถ่าย สำคัญขึ้นฟิล์ม ดันให้สุดแบบนี้ แล้วก็ปล่อยลงมา กดชัตเตอร์ กดลงให้สุดนะครับ อืม ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดละ อ่า เดี๋ยวพี่หนึ่งขอขยับกล้องหน่อยนะ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง พอถึงประมาณเนี้ย ประมาณ สามสิบสอง เนี่ย ให้เราระมัดระวังเรื่องการขึ้นฟิล์มนะครับ เพราะว่าฟิล์มมันใกล้จะหมดแล้ว ถ้าเราไปกระชากมันอย่างเงี้ย ฟิล์มอาจจะขาดได้ นะ สามสิบสาม ยังถ่ายได้อยู่ สามสิบสี่ ละ อ่ะ ยังได้อยู่ เนี่ย ประมาณเนี้ย ให้เราระมัดระวังนะ สามสิบห้า ขึ้นให้ช้าลงนิดนึง สามสิบหก อ่ะ ถ่ายได้อยู่ เนี่ย ติดละ ติดแบบเนี้ย อันนี้พี่หนึ่งไม่ได้ดันแรงนะ ถ้ามันติดแบบนี้แสดงว่าฟิล์มหมดนะครับ ก็ได้อยู่ประมาณนี้ วิธีกอฟิล์ม อ่ะ เรามาดูวิธีกอฟิล์มเจ้าตัวนี้ พลิกกล้องลงด้านล่าง กดตรงนี้ลง เห็นไหมเอ่ย จากนั้นยกก้านกอขึ้นมา แล้วก็หมุนตามลูกศร จะหมุนช้าเร็วก็แล้วแต่เลยนะ ตามสะดวกนะครับ หรือว่าจะหมุนปกติแบบนี้ก็ได้ ไปเรื่อยๆ อ่าเนี่ยฟิล์มหลุดละ เราก็เปิดฝาออก เอาฟิล์มออกไปล้าง จากนั้นที่มันค้างอยู่นะครับ ให้เราขึ้นชัตเตอร์ ให้สุดอีกทีหนึ่งพอเมื่อกี้ขึ้นไปแค่นี้ใช่ไหม ขึ้นไปประมาณนี้แล้วมันติด อ่าแล้วก็พี่หนึ่งก็ขึ้นต่ออีกนิดนึง มันก็ครบรอบ แล้วเราก็กดถ่ายแล้วเราก็ขึ้นไปอีกทีหนึ่ง ด้านล่างก็จะดีดลงมานะครับ แค่นี้เองเราก็ใส่ฟิล์มม้วนใหม่แล้วก็ไปถ่ายต่อ ได้แล้ว โอเคไหมในส่วนของ รูใส่หัวฟิล์มตรงเนี้ย ถ้าสมมุติมันเอียงแบบนี้ แล้วเราใส่ลำบากให้เราขึ้นชัตเตอร์ นิดนึง ให้มันมาอยู่ตรงกลางแบบนี้ก็ได้นะครับ จากนั้นพอเราใส่ฟิล์มไปแล้ว เราก็ขึ้นต่อไป มันอาจจะไม่สุดนะ มันก็จะอยู่ประมาณนี้ อืมเราก็กดถ่ายขึ้นอีกทีนึงมันก็จะสุด แบบนี้ อ่ะ ทีนี้ในส่วนของแฟลช ในส่วนของแฟลช เดี๋ยวพี่หนึ่งจะ test ให้ดูนะ อ่า test กับ แฟลชตัวนี้นะครับ เดี๋ยวขอขยับนิดนึงนะ อืม อ่ะ อ่ะโอเคมาต่อกันนะครับ เมื่อสักครู่พี่หนึ่งลืมใส่ถ่านที่แฟลชนะ อันนี้ก็ใส่เรียบร้อยละ แฟลชตัวนี้ราคา สองร้อย กว่าบาท อืมใช้ถ่าน เอ เอ สองก้อนนะครับ แล้วก็ Minolta รุ่นนี้ใช้แฟลชแบบ Hot Shoe ได้นะ ไม่ต้องเสียบสาย sync นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามา test กัน เปิด power โอเค ไฟก็จะติดแบบนี้ ทีนี้เราจะมา test แฟลช auto นะ อยู่ในส่วนของ auto อยู่ เราก็ขึ้นฟิล์ม สังเกตที่เงาเนาะ อืม ขึ้นฟิล์ม อืม สามารถใช้กับแฟลชที่เป็น Hot Shoe แบบนี้ได้ปกติ นะครับ อันนี้พี่หนึ่ง test ให้ดูแล้วนะ ว่ามันต่อกับแฟลชได้เนาะ วิธีปิดก็ตัวนี้ กดค้างไว้ แฟลชยี่ห้อนี้ พี่หนึ่งได้มาจากใน ใน Shopee นะ อ่ะ ลองหาซื้อดูนะครับ อาจจะรอนานหน่อยเนาะ เพราะว่าตัวแฟลชส่งมาจากจีนนะครับ วัสดุก็ทำมาจากพลาสติก ใช้ เอ เอ สองก้อน แบบนี้ง่ายมากเลยแล้วน้ำหนักเบามาก แล้วก็ สามารถพกพาไปไหนก็ได้นะ อืม เนี่ย ตัวเล็กๆเบาๆแบบนี้ นะครับ อ่ะ เนี่ยหรือจะตั้งเป็น Pilot ก็ได้ ก็จะประมาณนี้นะกับแฟลชตัวนี้ ก็คือใช้กับกล้องของ เจ็ด เอส ได้นะครับ เสียบ ใน Hot Shoe ตรงนี้ โดยที่ไม่ต้องต่อสาย sync เนาะ อืม นี่ เนี่ย เห็นไหม แล้วกด Pilot เอาก็ได้ อันนี้ดีมากเลย เดี๋ยวว่างๆพี่หนึ่งจะรีวิวให้ดูอีกทีนะ ถ้าได้ออกไปถ่าย เอ่อ ข้างนอก แล้วก็ได้ลองใช้แฟลชนะครับ อ่ะ โอเค ทั้งหมดก็จะประมาณนี้กับ Hi matic เซเว่น เอส ตัวนี้ นะครับ การใช้งานมือใหม่ๆเลย ลองใช้ auto ดูก่อน หลังจากนั้นลองศึกษาเรื่อง ระบบ manual การวัดแสงค่า อี วี ข้างในช่องมองภาพ แล้วเราก็มาปรับให้ตรงกับตรงนี้ นะครับ อย่าลืมจาก auto จะเป็น manual ให้กดตรงนี้ค้างไว้ แล้วก็หมุน ที่ speed shutter ก่อน แล้วค่อยหมุนรูรับแสง โอเคนะ อ่ะ เดี๋ยว shutter B ให้ดูทีหนึ่ง อืม F ยี่สิบสอง shutter B อ่ะ เห็นไหมเอ่ย โอเคนะ ทั้งหมดก็ จะประมาณนี้ครับ แล้วก็ก่อนส่งจะทำความสะอาดอีกหนึ่งรอบ แล้วก็ถ่ายรูป แล้วก็แพ็คกล้องนะครับ ส่งให้อีกทีหนึ่งนะ